กราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะ ที่หลวงตาเทศมาก็ <laughs> เหมือนเทศให้หนูฟังหมด ทั้งหมดอยู่แล้วอะค่ะหลวงตา แต่เมื่อกี้ มันก็คือเป็นเรื่องที่ต่อเนื่อง มาจากที่น้องวาวถามหลวงตาค่ะว่าที่หลวงตาได้อธิบายว่าเวลามันทำเจือกอะค่ะหนูก็เลยมานั่งคิดว่าปกติแล้วอะหนูจะเจือกเรื่องอะไร แล้วก็เลยมานั่งอ๋อรู้แล้วรถเจือกแทบจะเป็นเรื่องอยู่ไม่กี่เรื่องอะค่ะก็คือเรื่องการแสวงหาพระนิพพานค่ะหลวงตา แล้วพอหลวงตาเมตตา อธิบายต่ออะค่ะว่าที่มีหลวงปู่ ยังไม่รู้ว่าเขายังไม่ปล่อยวางผู้ปล่อยวาง หนูก็เลยมานั่งคิดแล้ว ที่หนูเจือกเรื่องเนี้ยเพราะว่าหนูยังไม่ปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เห็นว่าอ๋อ เราอะเจือกคำว่าแสวงหาพระนิพพานเพราะนั้นสิ่งที่เรายังไม่ปล่อยวางก็คือยังไม่ได้ปล่อยวางตัวตนของผู้แสวงหาพระนิพพานค่ะหลวงตา ค่ะ ตอนนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเดียว <laughs> ที่โดนนะคะหลวงตาแล้วก็ ล่าสุดค่ะหลวงตาหนูชอบฟังเพลงอยู่แล้วใช่ไหมคะล่าสุดฟังเพลงใหม่ค่ะของคุณปานเนี่ยแหละค่ะที่ออกมาใหม่เรื่อง ชื่อเพลงให้ปัจจุบันคือปัญญา Here and Now ค่ะชื่อเพลงนี้เลยแล้วก็หนูก็ฟังแล้วหนูก็ ฟังเพลงจังหวะที่สนุกมากเลยนะคะหนูฟังหนูก็เจือกอีกค่ะหลวงตาน้ำตาไหล โน้ตนั่งอยู่ข้างๆก็บอกว่าหันมาแล้วมองว่า ฟังเพลงแล้วน้ำตาไหล อย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็น คือหนูจะเจือกประมาณว่า เพลงนี้มันจะเขียนเรื่องว่าความทุกข์ ที่เราทุกข์อ่ะเพราะว่าเราอ่ะมีใจไปยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์ค่ะ หนูก็รู้สึกว่าจริงถ้าเกิดเรามีใจที่เรายังยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์เรา ก็จะทุกข์ค่ะหลวงตา แล้วก็คำว่า here and now ของเขาอ่ะคือเขาก็จะอธิบายเหมือนกับว่าเป็นให้ดูตามรู้ลมหายใจ ให้ทำตอนนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็จะนึกถึงคำว่า here and now ที่หลวงตาเคยพูดว่า นิพพานอ่ะ มันคือปัจจุบันณตอนนี้เลยไม่มีนิพพานในอดีตหรือไม่มีนิพพานในอนาคตค่ะ ค่ะ ขอความเมตตาหลวงตาด้วยค่ะ
มัน จะเปรียบเทียบกับอะไรดีเด้อ มันเหมือนกับ ไอ้ธรรมชาติเดิมแท้ที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์เดิมแท้มันเหมือนกับเป็นความไม่มีอะไรปรากฏ เนี่ย เหมือนกับในศาลาเนี่ยเป็นศาลาเปิดโล่งเป็นความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรปรากฏ แล้วอยู่ๆมันก็ มีอะไรก็ตามไม่ว่าจะไปปรากฏด้วยลักษณะของพลังงานเคลื่อนที่แสงเคลื่อนที่กิริยาการเคลื่อนที่ มีอัตตาตัวตนของผู้ที่ทำพฤติกรรม เป็นนามนะไม่ได้เป็นรูปหมายถึงว่าเป็นนามที่เป็นมีอัตตาตัวตนแสดงพฤติกรรมเคลื่อนที่ออกไป จากความไม่มีอะไร แลบออกไป แลบไปเพื่อ การแลบไปแต่ละครั้งเนี่ยเพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อ ทุกครั้งไป ก็คือใจนั่นเองที่บอกว่าที่เราพูดเนี่ยที่บอกว่าที่เราร้องไห้เพราะว่าเขาบอกว่ามีใจที่ไปยึดความทุกข์จึงทำให้เป็นทุกข์ ที่เราร้องไห้ที่มันเจอธรรมะถึงใจเราร้องไห้ว่ามีใจที่ไปยึดความทุกข์จึงมีทุกข์จึงทำให้เป็นทุกข์ แต่เหนือสิ่งกว่านั้นก็คือ ทุกขณะจิตที่มีใจไม่อยากให้เป็นทุกข์ ก็เป็นทุกข์ ที่หนูฟังเพลงแล้วก็บอกว่า ทุกขณะจิตมีใจไปยึดความทุกข์มันเลยเป็นทำให้เป็นทุกข์ ทุกขณะจิตมีใจไปยึดความทุกข์จึงทำให้เป็นทุกข์ แต่เหนือสิ่งกว่านั้นนะคือ ทุกขณะจิตเนี่ย มีใจที่เป็นยึดความไม่อยากให้เป็นทุกข์ มีใจที่ไปยึดพูดง่ายมีใจที่ไปยึดนิพพาน ก็คือมีใจที่ไปดิ้นรนแสวงหาความพ้นทุกข์ มีใจที่ ไปดิ้นรนแสวงหาพระนิพพาน ทุกขณะจิตที่ดิ้นรนแลบออกไปอย่างเงี้ย มันก็คือไอ้บ้าไม่ใช่เป็นใบ้ แต่ความไม่รู้ไม่ทันก็หลงเป็นไอ้บ้า แล้วก็หงุดหงิดไอ้บ้าที่มันไม่เป็นใบ้ แล้วก็ กับผิดตรงกันข้ามอีกก็คือ ผิดซ้ำผิดซ้อนก็คือ อยากที่จะเป็นใบ้ อย่างเป็นอมตะ มันก็เลยซ้ำซ้อน ผิดแล้วก็ไม่อยากให้มันผิดอยากให้มันเป็นใบ้ มัน ความพยาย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 าม มันเป็นความพยายามที่ ไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไหร่ มันก็เหมือนกับหลวงปู่องค์ที่จะไปเยี่ยมเนี่ยว่า พยายามพยายามทำทุกอย่าง โดยคาดหมายว่า เราพยายามอย่างที่สุดของความพยายามเนี่ย สักวันหนึ่งเราจะต้องนิพพานให้ได้ แต่พอถึงคราวเรามั่ง เราก็พยายามเหมือนท่านเนี่ย แต่เราก็ฟังธรรมว่า พ้นทุกข์เพราะหยุด หยุดกระทำอะไรให้เป็นอะไร จึงพ้นทุกข์ เราก็ฟังธรรมเนี่ย แต่ที่จริงในใจเรากลับ มีการกระทำมีการกระทำมีการกระทำด้วยความพยาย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 าม เราหาได้หยุด ความพยายามหยุดการกระทำจริงๆไหม แต่แม้จะเป็นการที่จะหยุดหรือหยุดพยายามหรือหยุดการกระทำ แต่กันก็เป็นการพยายามกระทำให้หยุดที่อีก ไม่ใช่เป็นการหยุดกระทำ แต่เป็นการทำหยุด เป็นการพยายามทำให้หยุด เนี่ย มันวนเวียนอยู่ในใจของเราเกศเอ้ย พฤติกรรมแบบนี้มันทำให้หลวงตาอ่านออกเหมือน มันวนเวียนอยู่ในใจของเรา มันก็เหมือนหลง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 อยู่ตรงเนี้ยอย่างที่หลวงตาพูดกับหลวงปู่องค์เนี่ยนะ ตอนที่เราก็เจือกแล้ว ถึงใจแล้วน้ำตาไหลแล้วแต่พอที่จริงในใจของเรากลับไปทำตรงกันข้ามคือพยายามทำหยุด ไม่ใช่หยุดทำหยุด ตรงนี้ไม่มีใครช่วยได้เลยหลวงตาช่วยแต่ชี้แนะบอก แต่ผู้หยุดเนี่ย ต้องเป็นปัญญาเจ้าตัว ต้องรู้เองเห็นเองว่า ในใจเราเนี่ย ยังมีผู้แอบคาดหวัง แอบปรารถนาแอบมุ่งหวัง ยังมีตัณหาอยู่ในใจ ไม่ได้หยุดจริง
ก็คือยังมีตัวหนูไป แอบกระทำเหมือนกับเป็นการกระทำหยุดใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ใช่ใช่
แต่เราต้องหยุดทำ
คำพูดนี้เลยตั้งใจฟังให้ดี แต่เราต้องหยุดทำ แต่เราต้องหยุดทำ
ก็ยังมีตัวเราอยู่ใช่ไหมคะหลวงตา
ลองทบทวนสิ เมื่อกี้เราบอกอ๋อเราไปพยายามกระทำหยุด ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราต้องหยุดทำ ตอนแรกอ๋อมีตัวเราไปกระทำหยุด
แต่ตอนนี้ก็ยังมี
แต่เราต้องหยุดทำ
<laughs> ค่ะก็ยังมีตัวเราไปหยุดทำจริงๆแล้วมันไม่มีตัวเรา ไปกระทำ
จึงไม่มีใครต้องไปทำหยุด
ใช่ค่ะก็กราบขอบพระคุณค่ะหลวงตา
กับขอโอกาสค่ะ เผอิญว่า โยมภาวนาอยู่ทุกๆวันนะคะแทบทุกวันแต่ทีนี้ก็คือว่าช่วงนี้จะมี ในขณะที่เราเข้าไปใน การรู้ตัวการรับรู้ที่ เล็กๆแคบๆลงเฉพาะหน้า แล้วก็มีความรู้อยู่ตัวหนึ่งเกิดขึ้น แต่ในขณะที่รู้อยู่นั่น ก็มี อารมณ์เหมือน ความรู้สึกทั้งหมดมันดับวูบลง แล้วก็มีอาการถัดมาคือสะดุ้ง และหลังจากนั้นอีกในวันถัดไปต่อมาก็คือเหมือนจะดับวูบลงในทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนตรงหน้าอกมัน ระเบิดกระจายออกอะค่ะ แล้วก็ว่างว่างใสๆถัดมาหลังจากนั้นอีกมันเป็นอาการ ดับสั้นๆดับสั้นๆดับสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะอาการดับที่ว่ามันก็คือเหมือนกับว่าความรู้ก็รู้อยู่เห็นอยู่แล้วมันก็เห็นอยู่ว่ามันวูบดับลงเห็นอยู่ว่ามัน เกิดขึ้นมาใหม่อะค่ะ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าที่ภาวนาอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันถูกอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ ฟัง ขับเฮา ฟังไอ้หลวงตา มาบ้างป่ะฟังมาแล้วเยอะเนาะ ไอ้ที่ว่าระเบิดมันระเบิดอย่างมันไปพิจารณาอะไรมันถึงระเบิดยังไง
คือมัน
แต่มันเหมือนกับไอ้เงี้ย มัน การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยมัน ยังไงอ่ะมันเหมือนกับว่า จะพูดเป็นไอ้นั่นดีกว่าเป็นภาพนิมิตให้ฟัง พูดธรรมเนี่ยพูดภาพนิมิตเพราะว่าธรรมมันทำแท้ๆพูดยาก แต่นิมิตหมายถึงว่ามันเหมือนกับว่าธรรมเนี่ย คือตัวตุ๊กตาล้มลุกเราเคยเห็นไหมตัวตุ๊กตาล้มลุกบางทีเมื่อก่อนเนี่ยเขาตั้งไอ้ตัวเสืออะไรที่มันเป็นตุ๊กตาล้มลุกแล้วไว้ที่หน้า ปั๊มน้ำมันอ่ะ เรามัน ธรรมชาติของมันนะตุ๊กตาเนี่ยมันล้มไปมันก็ลุกได้ล้มไปก็ลุกได้ แต่การปฏิบัติธรรมเรามันเหมือนกับว่า เราเนี่ย มีการต่อสู้กับมันเพื่อจะปั้มมันให้มันล้มไม่ให้ลุก มันจะเหมือนกับคล้ายๆคล้ายๆกันแต่ไม่ได้บอกเหมือนกับเป๊ะคล้ายๆคล้ายๆเกตเมื่อกี้เนี่ย คล้ายๆเมื่อกี้เนี่ย คือ เราจะปล้ำให้มันหยุด เหมือนกับตุ๊กตาเนี่ยมันล้มลุกโดยธรรมชาติของมันเนี่ยคือมันลุกมันตั้งอยู่มันเป็นตุ๊กตาที่ตั้งเขาทำให้มันตั้ง แม้แต่มันจะล้มยังไงในท่าไหนอ่ะมันก็ต้องตั้ง แต่เราเนี่ยจะปั้มมันน่ะให้มันล้มตลอดกาลไม่ให้มันตั้งเปรียบมันอย่างเงี้ย คือเราเนี่ย คล้ายๆเกตเนี่ยคือ ธรรมชาติเนี่ยเดิมแท้เนี่ย มันเป็นธรรมชาติที่ หยุดหรือหยุดของมันโดยธรรมชาติมันคือมันเคลื่อนที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นธรรมชาติที่หยุด แต่จะเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่หยุดมันก็ไม่เชิงเพราะว่ามันไม่เคยเคลื่อนที่เลย จึงเปรียบเหมือนกับธรรมชาติที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้มันเลยเรียกว่ามันหยุดเรียกว่าหยุด แต่ความเข้าใจผิดคือ โดยธรรมชาติมันเคลื่อนที่ไม่ได้ธรรมชาติของนิพพาน นิพพานเดิมแท้มันเคลื่อนที่ไม่ได้นิพพานธาตุ เรากลับจะไปปั้มให้มันน่ะหยุด พยายามทำให้มันหยุดปรุงแต่งหยุดการกระทำหยุดดิ้นรนหยุดแสวงหา แต่ธรรมชาติเดิมแท้มันเป็นธรรมชาติหยุดเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้กระเพื่อมไม่ได้ แต่เราเนี่ย จะใช้ความสามารถทุกวิถีทาง เพื่อให้มันหยุดการปรุงแต่ง งงไม่เข้าใจเนาะ
ตอนจังหวะนั้นเป็นผู้ดูอยู่เฉยๆนะคะแต่ว่าเห็นมัน
ไม่ใช่ในมันไอ้ธรรมะคือปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะเดี๋ยวนี้เลยไอ้นั่นมันเป็นอดีตไปแล้วอดีตคือธรรมเมา
ค่ะ ค่ะ
อดีตคือธรรมเมาอนาคตคือธรรมเมาธรรมะที่ปัจจุบันเมื่อกี้ที่ก็ร้องเพลงเพลงอะไรปัจจุบันนะทำอะไรนะ ที่เมื่อกี้เพลงปานเรียกปานธนพรเพลงใหม่ที่ปัจจุบันธรรม ก็คือหมายถึงปัจจุบันเนี่ย ในใจเรายังมีความดิ้นรนยังมีความพยายามอยู่ คือในใจเราในปัจจุบันเนี่ยยังมีความดิ้นรนยังมีความพยายามแต่เรากลับไม่เห็นความดิ้นรนความพยายาม แต่เรากลับจะใช้ความพยายามเนี่ย ไปกระทำให้ได้อะไรให้เป็นอะไร หรือจะพยายามใช้ความพยายามเนี่ยให้จะไปเป็นสภาวะแบบที่เคยเป็น ถ้าเราใช้ความพยายามแบบนี้มันจะผิดธรรมชาติเรื่อยไป เพราะธรรมชาติเนี่ย มันหยุดปรุงแต่งหยุดทำพยายามคือเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งไม่อาจพยายามได้นั่นแหละคือนิพพานธาตุ ไม่ทราบจะเข้าใจป่ะ ยังงงๆอยู่นะ งงๆดูท่าทางงงๆไม่เจือก ไม่เจือกดูแล้วทำไม่เจือกไม่เจือกเพราะว่า ท่าทางตาเป่งอยู่เนี่ยมันไม่เข้าใจ